เจ้าเคยบวชไปหรือยัง บวชระดับไหน คำว่าบวช
มีบวช
ระบุให้ฟังหน่อย
15 วัน
อ่ะ ทีนี้เราจะบอก ที่เราบันทึกเจ้ามีเรื่องของคำว่า ระหว่างที่บวชประพฤติดีจริงไหม ยังไม่ได้ดีจริง เราไม่ได้บันทึกในเรื่องสะสมทรัพย์ แต่เราบันทึกว่าเจ้ามีเรื่องของการผิดวินัยบางอย่าง ไม่ได้มีเรื่องของการนอนกับสีกา ถึงขั้นชู้กับสีกาก็ไม่ได้ขึ้น แต่พฤติกรรมระหว่างที่เจ้าอยู่ในกุฏิ มันเป็นพฤติกรรมในเรื่องที่ไม่เหมาะสม เจ้าว่าเราพูดถูกไหม ทำพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมระหว่างอยู่ในกุฏินั่นแหละ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการพนัน เราใช้คำว่ากามารมณ์ก็ได้ ชัดขึ้นไหม